กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ กลับมาเล่นเกม Roblox กันนะครับผมโอ้โหช่องผมนี่คือแบบอัด Roblox โคตรน้อยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผม เราก็มาอยู่กับ map The Strongest Battleground นะครับผมเป็น map ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่อง One Punch Man นะครับผมเป็นการต่อสู้แบบ พี วี พี นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องฟาร์มอะไรเลยนอกจากต่อสู้เดียวนะครับผม และวันนี้นะครับผมผมก็จะพามารีวิวนะครับผม หมัดไซตามะนะครับผม นี่ครับ เห็นเขาบอกว่า เป็น หมัดที่แบบว่าแรงที่สุดในเกมเนี้ยผมจริงๆมันมันแรงที่สุดอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมอ่ะ แต่เขาบอกว่าแรงที่สุดก็เพราะว่าอะไรในแบบนี้ก็เพราะว่า ulti ของมันแรงหมดนะครับผมทุกท่าก็คือโดนทีเดียวนี่มึงตายหาแน่นอนนะ แต่ข้อเสียของ ไซตามะเลยก็คือใช้ยากนะครับผม ulti ของมันใช้ยากมากครับผม โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมไปเริ่มมาเลยครับผมเริ่มจากเหยื่อคนแรกครับ อุ้ยไม่โดนอีก ต้องปรับตัวแป๊บนึง นี่ครับ เราเจอผู้เล่นใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ skill สามครับผมเป็นอย่างนี้ เป็นการผลักออกครับผมส่วน เลขสี่เดี๋ยวไม่โดน skill สองครับผมเป็นการต่อยรัวๆครับผม ส่วนนั้น skill หนึ่งครับผมที่มัน ต่อยมาผมเนี้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร มา จริงจังเรียบร้อยตายห่าดูดิโคตรแรงโอ้โหพื้นคือแหกเลยครับผมอ่าไอคนนั้นรอดจากการโจมตีมาได้ใช่ไหม อือหือ มันหนีผมป่ะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย แปะ แปะ <laughs> เรียบร้อยครับโอเค ulti เต็มแล้วมา เดี๋ยวเรามาดูท่าที่หนึ่งกันนะครับผม โอ้ย ใช้ไม่ได้ครับผมกดใช้ไม่ได้ โอ้ย ใช้ยากนิดนึงท่าที่หนึ่ง ไหน ต่อยผมเลย โอ้โห ไม่โดนว่ะ ใช้ยากผมบอกแล้วคุณผู้ชมท่าหนึ่งมันต้องสแปมไม่ใช่สแปมดิเคาน์เตอร์ มันเล่นยากครับผมเอาง่ายก็คือมันเป็นการแบบ dash ไปด้านหลังศัตรูว่าผมเวลาเคาน์เตอร์ได้แล้วก็จะเป็นการต่อยนะผม เนี่ยดูดิแรงขนาดนั้นเลย โอ้โหดูผมเกิดมายังมีรอยร้าวเลยเนี่ยโอ้โหแผ่นดินแม่งแบบแยกอะ แล้วสมจริงนะคุณผู้ชมเอฟเฟกต์ของมันเก็บรายละเอียดยันพื้นดินอะแบบว่าไงอะเวลาเราเดินนะมันจะเป็นการแบบไต่ขึ้นไปตามระนาบความสูงอะ อะ เจอเหยื่อขอเก็บ ulti หน่อย ไหนไปไหนวะ มันออกเหรอ ไม่เห็น งั้นเอาไอ้คนนี้ละกัน โอ้โหเจนอสมันสแปม โฮมรันเอ้าโฮมรันไม่ออก โดนเคาน์เตอร์สวนนะผม อันนั้นน่าจะเป็น skill หมัดสายน้ำแน่เลยน่าจะของกาโร่นะครับ หวัดดี แม่สาวแม่สาว อี เก็บได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมเลยครึ่งแล้ว ข้อดีของ ulti ไซเลยคือเก็บเต็มง่ายนะครับผมแต่ใช้ยากครับ อี โอ้โหโดนลัด มันลัดผมไอ้นี่เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้นะ โอ้โหผมจะตายก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหตายแน่เลยกูเดี๋ยว ตายของจริงทรงนี้ เรียบร้อยครับ ไม่เยี่ยมครับผมชาปนกิจแล้วก็โดนส่งขึ้นไปอวกาศเรียบร้อยฮะ โอเค ตอนนี้ผมเกิดมาใหม่ละเดี๋ยวไปเก็บอีกนิดนึงจากไอ้ดัมมี่แล้วกันนะ มาโกคูเหรอมาเป็นกระสอบทรายสินะนี่ ต่อยไปโอ้โหเต็มยากหน่อยนะถ้าต่อยดัมมี่ ต่อยต่อยต่อย โฮมรัน ต่อยต่อยต่อยเอ้าไอ้นี่ อะไรอะไรเนี่ย ป่าแม่งโดน <laughs> โอ้โห เอ้าเอ้า โอเค ลอง skill สองบ้างคุณผู้ชม skill สองนี่เราเป็นการต่อยแบบว่าไอ้นี่ครับผม อ่าไอ้นี่ไม่หลบ โดนแน่มึง ไม่รู้ทีเดียวตายไหมแต่ผมว่าแรงมากเลยนะน่าจะทีเดียวตายแหละ โดนเจนอสเล่นนะผม โอ้โหผมจะตายแล้ว โอ้โห ไม่เกี่ยม เสียงโคตรดังอ่ะโอ้โห แต่ผมไม่เก็บ ulti ของไซตามะให้เต็มก่อนนะครับผมเป็น serious mode นะครับผม <laughs> เฮียเลยปาถังขยะใส่กันมาดิมาดิ เอาเฮ้ย เอ้ยมันลุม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 เอาเหรอเอาเหรอ Home run ดิ home run ดิโอ้โห home run ดิเอาดิเอาโอ้โหโดนขัดอีกแล้ว เอาเพื่อตาย เก็บโคตรยากเลย ulti มัน โอเค ไหน ปาใส่คนนั้น คนนั้นคนนั้นนั่นแหละ ตึ๊บ อ้อมใกล้จะเต็มแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยว เต็มไหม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  โอ้โหโดนเต็มแล้วครับคุณผู้ชม โอเค หมดจริงจัง มา ไหนเรามาลอง skill หนึ่งให้ได้ก่อนนะคุณผู้ชมมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวต้องไปแถวไหนที่มันนัวหน่อยอ่ะ ผมต้อง เก็บประหยัดโหมดกัน โอ้ยเดี๋ยวผมต้องเคาน์เตอร์ให้ได้ เอาเอาเอา เอาผมตายเองซะงั้น ลืมดูเลือดเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไม่ได้ใช้เลย อะไรวะผมไปเก็บ ulti จากตัวนี้ดีกว่าผมว่า skill หนึ่งของ ulti อ่ะมาเป็นการเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วมันใช้ยากมากๆนะครับผมจะบอกให้เลย เรียบร้อยเต็มนะครับผม โอเค ผมข้ามเลยอะเนาะผมไปใช้ skill สี่เลยดีกว่า หนึ่งสอง สาม ตุ้ม โดนไหมเนาะ พุ่งครับผม ทีเดียวตายผมบอกเลยท่าเนี้ย โคตรเวอร์ ตุ้ม เรียบร้อย <laughs> โอ้โหโคตรเกรียนอะ แต่ข้อเสียนั่นแหละครับใช้ได้ครั้งเดียวแล้วมันหมดเลยท่า ulti ของมัน เออแต่ผมไปดูมาในเกมนี้ เหมือนมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะเวลา dash อะมันจะสามารถโค้งได้นะคุณผู้ชมแบบเลี้ยวโค้งได้แบบเวลาศัตรูมันยืนกันอย่างเงี้ยป่ะ อ่ะสมมุติแล้วกันเนาะไอ้คนนั้นมันก็ dash มาด้านหลังผม แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะผมมันบินมาหาผมเลยเอาจะเอางั้นเหรอจะเอางั้นเหรอ เออมาดิ มาดิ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 โอ้โหมรันไปดิ โอ้โห โอ้จะตายนะจะตายนั่นน่ะเดี๋ยวหลบมาก่อน โอ้โหเรา เรานัวแบบลึกเกินไปนะคุณผู้ชมเราต้องใจเย็นกัน เนี่ยดูดิเจนอนมันสแปมโกง ถ้าเล่นเก่งๆอะ โอ้ยโดนลุม ไม่ใช่ลุมนี่มันตะลุมบอล ตายโอ้โหไม่แล้ว <laughs> โอ้อยากใช้ท่าหนึ่งให้ได้ว่ะ ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟวีเกมนี้เสียตังค์ไหมนะ ป่าไป ไม่โดนด้วย เหมาไม่โดนไม่โดนไปโดนคนอื่น <laughs> มันจะเล็งผมเมื่อกี้ เดี๋ยวขอเก็บขอเก็บมันตีหน่อยขอเก็บมันตีหน่อย หนีไปไหนเจ๊หนีไปไหนขอเล่นด้วย โอ้โหโดนตีรัวๆเลย มันเกินไปแล้วนะสแปมเกินไปแล้วนะ อืมส่งไปนอกโลก ไหน กดดิ เอา โคตรเงียบเลย โดนนี่แหละในที่สุด มันจะออกไหมดูดิกลัวมันออกขึ้นมาเลย นี่ครับ หมัดเดียว โอเค นี่คือของท่าที่หนึ่งนะคุณผู้ชม ในที่สุดก็โอ้โหได้ใช้แล้ว โอ้โหโคตรแรงอ่ะ ตายเรียบร้อย โอเคโอ้โหของไซนี่คือแบบ เล่นยากจริงนะแต่ต้องแบบมีฝีมือระดับหนึ่งอ่ะถึงจะเล่นได้โหดมากๆอ่ะ อันติเก็บยากนิดนึงถ้าตีคนไม่ได้นะ แต่ถ้าตีคนได้นี่อันติเก็บอย่างง่าย เดี๋ยวผมไปเก็บ skill จากไอโกคูก่อน ต่อยต่อยต่อย โฮมรันเอาถังขยะปาใส่ แล้วก็อีกหมัดหนึ่ง นี่โอ้โหต้นไม้ ล้มกระจุยหมด โอเคเกิดใหม่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเก็บจากโกคูก็ได้ นี่ มี combo นี่เลยนะผม combo แบบว่าเวลาต่อยครบสามทีป่ะเขาจะกระโดดนะผมเพื่อให้มัน โจมตีทุ่มลงมาครับผม ไหน อะไรไอ้พวกนี้อยากมีส่วนร่วมเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็มีส่วนร่วมให้ ขอเก็บ ulti ก่อน นี่โอ้โหตัวแตกเลย <laughs> พอเลือดเหลือน้อยใช่ไหม skill สามเวลาแบบผลักทีปุ๊บมึงไอ้นี่เลยอะตัวแตกเลยอะ อ๋อเฮ้อโดนถังปลาใส่ เมื่อไหร่เต็มวะเมื่อไหร่เต็มวะ โอ้โหกดตายก่อนวะ กดตายก่อนมันจะไม่เต็มว่ะ มันคอมโบรัวๆเลย เฮ้ยลงมาก่อน เอาเต็มแล้ว ไม่โดนว่ะโอ้โหเสียดาย เฮ้ยมันต่อยกลางอากาศเลยว่ะ คอมโบอะไรของเองเนี่ยคอมโบอะไรคอมโบอะไรคอมโบอะไร ฮะ เอาดิ ตายไหมวะ ตาย <laughs> เรียบร้อยโอ้โหผมเกือบตายเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ใช้ skill สี่โดนนี่คือโคตรเท่อะ เนาะเก็บ ulti ให้เต็มก่อนเดี๋ยวผมจะมาใช้ท่าสามให้ดู ไม่เกรงใจไม่เกรงใจไม่เกรงใจนี่ โอ้โหโดนอีกแล้ว นี่โฮมรัน อ้าวมันต่อยมันต่อยโกคูทำไมอ่ะด้านมันดัมมี่นะเว้ย โอ้ย โดนตะลุมโดนตะลุมบอลโดนตะลุมบอล โอเค ท่าที่สาม ดูนะครับผมแต่ไม่โดนไม่เป็นไร โอ้ยโดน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  เนี่ยผมท่าที่สาม โอ้โหโคตรโหด โอ้โหแล้วโดนซ้ำ นี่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  อะไรอะไรจะเข้ามาเหรอ มันผมโกงเลือดว่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นผมเกือบตาย โอ้โหยกถังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว โดนซ้ำอีก ตายมึง <laughs> กระเด็นไปแล้วผมโอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมในคลิปนี้ครับผมแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมใครอยากให้ผมรีวิวฮีโร่ตัวไหนหรือนักล่าฮีโร่ครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ